สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะเป็นตัวอย่างของคำที่เขียนด้วยสระอี และก็สระอินะคะ Lip lip จะออกเสียงคล้ายๆสระเอะนะคะ เขียนตัวอี คือ lip lip เหมือนกับเล็บมือนะคะ เบาๆ lip แปลว่า lip แปลว่าริมฝีปากนะคะ ริมเดียว ถ้าสองริมก็คือ lippen แล้วก็คำว่า liep liep อันนี้เป็นกริยาช่องที่สองของคำว่า loop นะคะ liep แปลว่าเดิน Wieg wieg เปลนอน ที่นอนของเบบี แล้วก็ wig weg weg อันนี้แปลว่าลิ่มสามเหลี่ยมที่ว่าเอาไปตอกใส่อะไรไม่รู้ Tien tien แปลว่า10 Mis mis ผิดพลาด หรือว่า ik mis je ฉันคิดถึงเธอนะ mis เบจิสระเอะนะคะ Diep diep แปลว่าลึก อันนี้สระอีใช่ไหม แล้วก็ dip dip แปลว่าจุ่ม Kies kies แปลว่าเลือก Wit สีขาว Wit นะคะ Fris fris สดชื่น Friesland Friesland provincie Friesland นะคะ Lief lief สระอี น่ารัก Kil kil je bent zo kil เย็นชานะคะ kil แล้วก็ kiel คำว่า kiel สระอีนี้จะแปลว่ากระดูกงู กระดูกงู Liegen liegen แปลว่าโกหก Vinden vinden สระเอะนะคะ vinden พบว่า Willen willen ต้องการ Wielen wielen ล้อ Kinderen kinderen จะแปลว่าเด็กๆ Achttien 18 18 Achting achting นับถือ Pieken pieken อยู่ข้างบนนู่น ยอดเขาหรือว่ายอดที่อยู่บนต้นคริสต์มาสเขาก็เรียกว่า pieken แล้วก็คำว่า pikken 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 คือว่าฉันไม่โอเคนะ ไม่ niet pikken นะคะ ik pikken niet pikken เอสระเอ pikken Kiespijn kiespijn สระอี ปวดฟัน Gebied gebied พื้นที่ Gebit gebit ฟัน ถ้า kunstgebit ก็คือฟันปลอมนะคะ Gericht gericht กำกับเน้นนะ gericht เรื่องนั้นเรื่องนี้ คือเน้นในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ Piekeren piekeren คือครุ่นคิด Schip schip sch นะ แล้วก็ e schip เรือ เขียนด้วย i แต่ว่าออกเสียงเป็นสระเอะนะคะ เบาๆ นิดนิดไม่ใช่สระเอะแบบอย่างหนัก คือว่าค่อนจะเป็นสระอิแล้วก็สระเอะนะคะ เหมือนกันเก็บ gebit อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ziek ziek แปลว่าป่วย min min ลบ dik อ้วน dik อย่าเป็น dik แปลว่าอ้วน Fiets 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 จักรยาน Ding สิ่งของ Ding สิ่งของ Iets iets นะคะแปลว่าบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเล็กน้อยนะคะ Licht ไฟหรือว่าสว่าง Stil stil เงียบ Niet niet ไม่ Manier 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 วิธี Manier nier คือว่า ni nier manier นะคะ nier สระอีแล้วก็ ear manier นะคะ nier แปลว่าวิธี deze manier dit manier Inderdaad inderdaad เห็นด้วยเช่นนั้น เป็นอย่างที่เธอว่านั่นแหละ inderdaad Iedereen iedereen ทุกๆคน Liggen liggen แปลว่านอน Belgisch Belgisch คนเบลเยียม Koffie koffie กาแฟ Middag middag กลางวัน Mening mening ความเห็น Dinsdag dinsdag วันอังคาร Zestien zestien เลข16 Internet internet อินเทอร์เน็ต Politie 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 คือตำรวจ Bibliotheek bibliotheek ห้องสมุด Levensmiddelen levensmiddelen คือเครื่องอุปโภคบริโภค Vluchteling vluchteling คือผู้ลี้ภัย Verschrikkelijk verschrikkelijk คือแย่มาก Subsidie subsidie คือเงินสมทบที่หลวงให้อะ subsidie Stichting stichting มูลนิธิ Situatie situatie สถานการณ์ Sigaretten sigaretten บุหรี่ Positie positie ตำแหน่ง Onmiddellijk onmiddellijk คือทันทีทันใดเดี๋ยวนั้น Middelbaar middelbaar ชั้นกลางอ่ะ Middelbare school ก็คือ middelbare school ก็คือโรงเรียนมัธยม Nieuwsbrief nieuwsbrief จดหมายข่าวทางเมลนะคะ Fantastisch fantastisch ดีมาก Ontwikkeling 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 พัฒนาการ Ziekenhuis ziekenhuis โรงพยาบาล Vrienden vrienden เพื่อนๆ แล้วนี่จะเป็นคำที่เขียนด้วยสระอินะคะตัวอีเอแต่ออกเสียงเป็น e นะคะ e a คือ figuur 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 นะคะ หุ่นรูปปั้นตัวละคร Gitaar Gitaar กีตาร์ Libel Libel คือแมลงปอ Miauw Miauw คือร้องเสียงเมียวเมียว Riool Riool ท่อน้ำทิ้ง Russisch Russisch คือคนรัสเซียหรือว่าภาษารัสเซีย Romantisch Romantisch โรแมนติก Taxi Taxi คือแท็กซี่ Piramide Piramide คือพีระมิด Broccoli Broccoli บรอกโคลี Ski Ski ก็คือเล่นสกี Souvenir Souvenir ของที่ระลึก Bikini Bikini คือชุดบิกินี่นะคะ Alibi Alibi ข้อแก้ตัวคำกล่าวแก้ตัวในศาลนะคะ แล้วก็นี่เป็นประโยคตัวอย่างบางประโยคนะคะ Aan het eind naar links. Aan het eind naar links ก็คือไปจนสุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ De rits is stuk. De rits is stuk. ซิปมันพัง Heb je een nieuwe fiets? Heb je een nieuwe fiets? เธอได้จักรยานใหม่เหรอ Dat was niet leuk meer. Dat was niet leuk meer. มันไม่สนุกเลยแหละ Je mag niet liegen. Je mag niet liegen. เธอจะโกหกไม่ได้นะ Die melk is niet goed meer. Die melk is niet goed meer. นมมันบูดแล้ว Het ruikt hier vies. Het ruikt hier vies. Hier นะคะ hier คือว่า hier แล้วก็ vies นะคะ เสียงสระอียาวๆนะคะ ที่นี่นะมีกลิ่นไม่ดีเลย Je moet je haar laten knippen. Je moet je haar laten knippen. เธอจะต้องไปตัดผมเธอนะ Heb je vriendinnen? Heb je vriendinnen? เธอมีเพื่อนผู้หญิงเหรอ Wit staat je goed. Wit staat je goed. Wit staat je goed. สีขาวนะเธอใส่สวยนะ Wil je vanmiddag naar de film? Wil je vanmiddag naar de film? ตอนบ่ายนี้ไปดูหนังกันไหม เธอส่องกระจกทุกวันเหรอ อ้าว มันก็ต้องทุกวันนะเนาะ Drink je wel eens bier? Drink je wel eens bier? เธอดื่มเบียร์บ้างหรือเปล่า Zit je vaak in een vliegtuig? Zit je vaak in een vliegtuig? เธอขึ้นเครื่องบินบ่อยไหม Heb je wel eens kiespijn? Heb je wel eens kiespijn? เธอเคยปวดฟันบ้างหรือเปล่า Hoeveel is 3 maal 3? Hoeveel is 3 maal 3? 3คูณ3ได้เท่าไหร่ <laughs> 3 maal 3 is 9 <laughs> เป็น liedje ของเป็นเพลงของเด็กนะครับ3คูณ3ได้9 Ben je lid van de bibliotheek? Ben je lid van de bibliotheek? เธอเป็นสมาชิกของห้องสมุดไหม Drink je veel frisdrank? Drink je veel frisdrank? เธอดื่มน้ำหวานเยอะไหม Eet je iedere dag vis? Eet je iedere dag vis? เธอกินปลาทุกวันเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นคำที่ออกเสียงด้วยสระเอะและก็สระอีนะคะ ก็ไปท่องกันนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ